Q&A Academic ถามตอบกับวิชาการ EP ที่ 6 การปฏิบัติงานในระบบ EGP การลงทะเบียนหน่วยงานภาครัฐ สวัสดีครับ ต้องการติดต่อสอบถามเรื่องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ขอสอบถามค่ะ หากต้องการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุในระบบ EGP จะต้องดำเนินการอย่างไร และมีขั้นตอนซับซ้อนมากหรือไม่คะ
ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนการดำเนินการให้นะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ www.gprocurement.go.th ครับ โดยวิธีการลงทะเบียนนะครับ ให้ดำเนินการเหมือนการลงทะเบียนหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุคนเดิมเลยครับ โดยในหัวข้อการลงทะเบียนให้เลือกเปลี่ยนแปลงบุคคล และมาปฏิบัติแทนคนเดิม คลิกค้นหาชื่อที่ต้องการแทนและกดบันทึก
ถ้าลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อคะ
ครับ ให้พิมพ์แบบแจ้งการลงทะเบียน พร้อมตรวจสอบความถูกต้อง และให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐลงลายมือชื่อ พร้อมแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน ส่งให้กับกรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัด ทางอีเมล เพื่อทำการอนุมัติต่อไป เจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัด เปิดอีเมล ปริ้นแบบแจ้งการลงทะเบียนหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ ตรวจสอบความถูกต้อง หากถูกต้องและครบถ้วนแล้ว จะทำการอนุมัติทันที
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ก่อนกลับรบกวนประเมินความพึงพอใจในการให้บริการในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
ครับ หากใครชอบคลิปนี้และอยากติดตาม สามารถติดตามได้ที่ Facebook เว็บไซต์ และ YouTube ด้านบนนี้เลยครับ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 055-613-363 ต่อ 309 ถึง 310 สำนักงานคลังจังหวัดสุโขทัย ยินดีให้บริการครับ